คุณรู้หรือไม่ว่าในดินแดนโต้วหลัว วิญญาณยุทธของใครที่หายากที่สุดที่หนึ่งไม่ใช่ของถังซานเฉย Top 5 ไหถังเก้าหัวใจไหถังเก้าหัวใจในแต่ละรุ่นจะมีผู้สืบทอดได้เพียงคนเดียว และสามารถดำรงอยู่เวลาเดียวในโลกได้เพียง2คนเท่านั้น กล่าวคือ หากเจ้าของรุ่นใดประสบอุบัติเหตุเมื่อยังเยาว์วัยหรือไม่มีทายาทวิญญาณยุทธไหถังเก้าหัวใจจะยุติการสืบทอด Top 4ทูตสวรรค์6ปีกนี่คือวิญญาณยุทธระดับเทพประเภทหนึ่ง แต่มีเพียงผู้ที่ถูกเลือกโดยเทพเจ้าเท่านั้นที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ทั่วทั้งดินแดนมีเพียง3คนเท่านั้นที่ครอบครองคือเชียนเต้าหลิวเชียนสวินจี และเชียนเรื่นเสวียซึ่งถือว่าหายากมาก นอกจากนี้เจ้าของวิญญาณยุทธประเภทนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีพลังวิญญาณเต็มระดับ 20 ตั้งแต่กำเนิด ความแข็งแกร่งของพวกเขาถือว่าอยู่ในระดับราชากันเลยทีเดียว Top 3 จักรพรรดิเงินคราม ย่าเงินครามมีอยู่มากมาย แต่จักรพรรดิเงินครามจะต้องมีสายเลือดของจักรพรรดิเงินครามจึงจะสามารถตื่นขึ้นได้ กล่าวคือ ถ้าอยากครอบครองวิญญาณยุทธประเภทนี้จะต้องมีแม่หรือพ่อที่เป็นจักรพรรดิเงินครามเสียก่อน